งัดที่ดำมึง
หามันสิมุน
โดนเติบแต่บ่ได้จูดบั้งไฟพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาจูดบั้งไฟโบก
เฮ็ดดี
ได้ถ่ายคลิปให้วิวนะพี่
ถ่ายส่งให้มันบ่ อ่ะมาลองเบิ่งนะครับว่ามื้อนี้จะขึ้นดีบ่อันนี้เป็นชนวนเฮ็ดเองเด้นี่สีดำนี่ พี่น้องเห็นบ่สีดำๆเฮ็ดเองนะครับ
ไปจ้ะ
ไฟ
ซุบใส่ผ้าหรือกระดาษบุแล้วก็ใส่น้ำแล้วไปตากแดดให้มันแข็งนะครับ
อยู่เพิ่มอยู่
โอ้ใส่ได้ สายสิญจน์เอ้า บั้งแรกครับ หลังจากที่ห่างหายไปโดน
เอา
จับเวลาพร้อมบ่
โอ้
ไอ้ฝีมือยังคือเก่าบ่เฮา
มาแตกไอ้ไรมาหาดิเย็น
จวดจ้าด ขึ้น เอ้ามันคือดังยังสั่นโอ้ย ขึ้นอยู่เว้ย
โอ้ยไหวเลย โอ้ถอยเดียวเดียวเห็นเดียว
ระเบิดหัวบ่
เฮ้ยเห็นเบาเบาไปน้ำลมไปน้ำลม
แม่ง
เบาบ่
ไกลบ่ยาวเว้ย
เห็นโยค้างขาขวัญ
เดี๋ยวต้องมาถ่ารุ่นเบิ่งเวลานะครับว่าจะได้เท่าไหร่
ไกลบ่ยาว
โบกนักแม่ง
ลงดีขนาดบ่
กัดหัวลง
ลมมัน หากินพี่
หาเสียบ
ตัวใดก็
หานี่พี่
50 วิ
ว่าน่าจะหันหัวไปฟังคุณนะลมโอ้ยลมมันโผล่
50 เอา
เอามา
ถือว่าโอเคอยู่
เอาโถตั้งมาจับเบิ้ง
เพราะว่าบางหัน10 เส้นเนาะ
เปียเขา
นี่บางนึงอยู่พุ่นบางนึงนั่น
เคยให้
นอนอยู่
กูเมียเขาตากูเมียนี่ต้อมขึ้น
อ่ะ บางหัน50ตัวนี้น่าจะ
สองหุ่นสองหุ่น
ตัวนี้จักเส้น15บ่
คิดเส้น
10 เส้นบางหันก็10
บางน้อย
ตัวหันบางหน่อยบริกาตัวนี้ 10เส้น
แป๊บนึงนะพี่
นี่
เออเอา
จับเวลาบ่โอ้ยหนาจอ เปลี่ยนฟิล์มบ้างนะ
แตกไหนโบใส่ถุง
โอ้แตกในบ่ใส่ถุง เอ้า มั่นใจอยู่บ่พี่
เดี๋ยวถ่ายครับ
คือสาเถอะล่ะ โอ้ยังเข่าอยู่
แต่ว่าเลิกว่า
เดี๋ยวเข้าละ ฟึด โอ้ย เฮ้ยดันเว้ย ระเบิดหัว
เฮ็ดดิบ่
เดี๋ยวเห็นแต่ขวน
ผมบ่เห็นเลย
โอ้
เนี่ยเบิ่งเห็นอยู่บ่
บ่เห็น
นาทีเตือนอยู่หรอกเนาะ
โอ้เสียดายอ่ะ
ติดเหลื่อมไว้อยู่บ่แม่นบ่
เฮ็ดอยู่มันบ่เห็น
เดี๋ยว
กูเนี่ยบ่ทันกินยามันทางหัวตากู
ถ้า ดุนมันก่อนจะเห็นบ่
พี่เนี่ยมาฟังพี่ลมมันพัดนะ
ต้องทารุ่นเบิ้งเนาะพี่น้องว่ามันจะเห็นบ่นะครับ บังหน่อยแห้งมันหัน10 เซน
สองหุน
เหลื่อมตาพร้อมเลยนี่ เห็นแต่นกบิน
1 นาทีผ่านไปครับท่านผู้ชม
บอก แต่ นี่ที่โอ้ย
โอ้นาทีหนึ่งล่ะ แสดงว่าบังนี่สิอยู่ประมาณ
หรือนาฬิ หรือนาฬิกาขอให้มันตรวจจับ
แสดงว่าบังนี่สิอยู่ประมาณ70-80พุ่นเนาะ
บาดมือ
เผลอๆลอยเตือนมาจาก
เดี๋ยว บ่เห็น
ตัดตัดแบบนี้ตัด
ลมพัดพร้อม ตัดฟ้ามันบ่
อ่ะพี่เอาฉันวางไปจุดเด่นพี่
อ่ะ
เก็บไว้
เก็บไปเหรอ
กะมื้อนี้พามาม่วนๆเบิ่งบั้งไฟพี่น้อง บ่ได้ไปหาอยู่หากินหรอกมื้อนี้ ครับ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าพ้อกันเนาะ สำหรับผมบ่าวน๊อตมื้อนี้ สวัสดีนะครับ